เราจะโหดให้ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันใน map Hide and Seek กันอีกแล้วนะครับ ก็ คุณผู้ชมนั้นก็สามารถย้อนไปดูคลิปแรกได้เลยเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมนั้นจะขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมนั้นก็ได้เปิดโหมดเจเฟยครับ แล้วผมนั้นก็ได้รอดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมจะมาฝึกฝนความโหด ต่อนะครับ โดยการที่ผมนั้น จะต้องกล้าบวกกับอิดนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ player คนนี้แหละครับ นี่เลยนะครับ ที่กำลังเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เกมนั้นได้เริ่มเลยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ เกมก็ได้จบแล้วนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้เกมมันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ ต้องมาสุ่มด่านก่อนนะครับ วิ ได้ห้องทำงานนะครับ คุณผู้ชมครับเออไม่เชิงห้องทำงานนะเป็นห้องแบบใต้หลังคานะครับ อย่าให้เป็นผมเถอะครับผมไม่เอาครับ ขอร้องอย่าครับอย่าครับ วิพี่ชายเบคอนได้เป็นนะครับ ผมนั้นจะไปซ่อนตัวนะครับ แล้วก็ไปกันไปกันเลยนะครับ ในการฝึกความโหดนะครับ ผมนั้นจะต้องเข้าใกล้ตัวอิดนะครับ เพื่อพิสูจน์ถึงความโหดแล้วก็ skill ในการเอาชีวิตรอดให้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะได้พิสูจน์ถึงความโหดของตัวเราเองนะครับ ว่าเรานั้นโหดมากแค่ไหนนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ที่จะถึงเวลาที่อิดจะออกมาแล้วครับ ตอนนี้อิดออกมาแล้วแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ มาเลย ข้าน่ะไม่กลัวเจ้าหรอกนะ เพราะว่าเจ้าไม่ใช่ซิกมาตัวจริง ข้าเนี่ยซิกมาตัวจริง มาเลย มาเลย นั่นแหละ มาตรงนี้แหละ จะขึ้นมาไหมครับเนี่ยเฮ้ย มันขึ้นไปทางนั้นครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ผมต้องโหดให้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ player เขากำลังหาทางขึ้นนะครับ ดูกันเลยนะครับว่าเขาน่าจะทำอย่างไรต่อ โห เฮ้ย yo what เขากำลังขึ้นมาแล้วนะครับ มาเลยอิดเราไม่กลัวนายหรอก แต่เราจะหนีนายแทน เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมาครับมันมาครับ อย่ามาทางนี้ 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 เฮ้ย อุ้ย นี่ครับอุ้ยผมโหดเกินนะครับ เฮ้ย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 ผมโหดผมโหดผมโหด เฮ้ย เนี่ยครับโหดเกินต้านนะครับอุ้ย ชิวชิวเลยครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมจะไปเก็บเหรียญก่อนนะครับ เขาไม่มาแล้วครับโหดโหดครับ เหลือยี่สิบวิแล้วนั่นเองนะครับ เหลือสิบวิแล้วนะครับนั่นก็ไปเลยนะครับ ผมนั้นโหดมากพอนะครับเขาก็จะได้ตามผมไม่ทันแล้วนี่นะครับ นี่เลยครับเย้ แมปถัดไปนะครับจะเป็นแมปอะไรนะครับ หุยห้องครัวครับ วิโหดโหดครับ อย่าเป็นผมนะครับผมอยากซ่อนนะครับอย่า อย่านะครับโอ้รอดครับรอดครับ อุ้ย เกือบครับเกือบครับโห ทำไมพี่ชายตัวสูงจังครับเนี่ย รีบไปครับรีบไปกันเลยครับ ผมเอาตรงไหนดีครับคุณผู้ชมครับที่มันจะเป็นที่ที่เหมาะกับการซ่อนแอบนะครับ ผมจะไปตรงนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าเขาหาเราเจอนะครับเราก็มีอยู่สองทางเลือกนะครับก็คือ จะหนีหรือจะเข้าสู้นะครับถ้าเข้าสู้นี่ก็ต้องจุกให้รอดนะครับ ซึ่งตัวอิดเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นใน Roblox นะครับวิ่งนี่วิ่งเร็วกว่า player ได้นะครับ ประมาณยี่สิบ move speed ได้นะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมนั้นก็ได้เจอที่ซ่อนแล้วนี่นะครับ ผมจะซ่อนตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเขาน่าจะมาหรือไม่นะครับ ตอนนี้อิดได้ลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับอ๋อยังครับยังครับ วี เขาน่าจะไม่เห็นผมหรอกมั้งนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ผมเฮ้ย ผมต้องไปครับผมต้องไปนะครับ ผมต้องไปผมผมไม่ต้องไปครับเขาลงมาผมขึ้นหนีครับ พี่ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยครับผมต้องไปครับรีบหนีเลยครับไม่งั้นเขาตามผมทันแน่ครับมีอีกประมาณเสี้ยววิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยังได้เปรียบเขาอยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ยิงมีนาทียิงไกลครับยิงไกลครับผมต้องไปทางไหนครับผมต้องไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมต้องไปผมต้องไปทางไหน ผมต้องไปทางไหนครับ ผมต้องไปทางไหนครับ เอ้ยผมหนีเขารอดครับรีบไปครับรีบไปครับ เฮ้ยเขาเห็นผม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 ครับเขาเห็นผม เขาเห็นผม เขาเห็นผมเฮ้ย เขาเห็นผมเขาเห็นผมครับหนึ่งนาทีนี้ผมต้องรอดครับ รีบไปครับ รีบไปครับ เงียบซ่อนเนียนๆในนี้เลยกันครับซ่อนเนียนๆในหนังสือเลยแล้วกันครับ ผมว่าอิดน่าจะหาผมไม่เจอนะครับคุณผู้ชมครับ วีเขาหาผมไม่เจอแล้วครับ วีโลโอลงใจเลยครับ เนี่ยครับ สิบวินี้เขาคงจะแตะผมไม่ได้หรอกนะครับผมก็ว่างั้นนะครับ นี่ครับเต้นโชว์เลยครับ โคตรๆเลยนะครับ อีกสักตาหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยนะครับก็สุ่มเลยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าครั้งนี้ผมนั้นจะได้อะไรนะครับ อุ้ยได้ห้องของอีธานนะครับอย่าอย่าเป็นผมนะครั้งนี้ผมไม่เอานะครับอย่านะครับ please game don't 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 โอเค อุ้ย ทีนี้เป็นเบคอนผู้หญิงนะครับ รีบไปครับรีบไปครับรีบไปครับ อุ้ย เก็บเงินซะหน่อยครับรวยครับรวยในที่นี้คือรวยในเกมนะครับ อันนี้ผมก็จะเล่น Roblox ในคอมนี้สักสิบวิพอนะครับ เนี่ยกด W ใช่ไหมอันนี้กด W นะครับ อันนี้เอ่อ W S A D นะครับ เล่น Roblox หน่อยแล้วกันครับ หุย เขาน่าจะหาผมไม่เจอไม่เป็นไรครับผมไปที่ไกลๆแล้วกันครับ เพื่อความชัวร์นะครับ รีบไปครับเอ้ย รีบไปครับวันนี้เกมในเริ่มแล้วเองนะครับ อุ้ย ผมดูทรงแล้วเขาน่าจะเขาน่าจะเทพพอตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เขาสังหารเบคอนไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับเขาเหมือนว่าเขาจะเจอคนหนึ่งนะครับเขากำลังเดินไปหานะครับหรือเปล่าครับหรือเปล่าครับ คืบคลานเข้ามานะครับสองคนที่อยู่นั่นเขายังไม่รู้ตัวนะครับเหมือนว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ เขาเสียหายนะครับตอนนี้แตกนี่คนหนึ่งครับแตก อ้าวไม่แตกนะครับ อ้าว ตอนนี้ครับเขากำลัง เขากำลัง ไปที่ตรงประมาณเป็นโซฟานะครับบริเวณโซฟากับตู้ครับเขาไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับ ตายแล้วครับ ผมหวังนะครับว่าเขาจะไม่ขึ้นนะครับ อาย อาย ไอ ไอไอเฮ้ยเฮ้ย ไอ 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 เฮ้ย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 บันไดครับบันได บันได บันไดบันได เขาน่าจะเป็นเพื่อนของเขานะครับน่ะ ดูโซนแล้วน่าจะใช่นะครับ เฮ้ยคือตอนนี้ตอนนี้เขาปีนมาบนบันไดแล้วนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะครับ ระวังกระโดดลงไปในลิ้นชักกลับมาที่หมอนนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็น่าจะลังไปที่หมอนครับ ไปที่หมอนแล้วผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ เดี๋ยวผมรอดแล้วนะครับโคตรโคตรเลยนะครับ ว้าว โคตรโหดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่งศูนย์เย้ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอพอเพียงแค่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ อย่าตามผมมา